เสียงคือ
อ่าวันนี้สำหรับคนที่ข้องใจนะฮะว่า พี่เสกเขาอัดเสียงระหว่างใช้ เจ เอ็ม พี วัน หรือว่า
อ่า
ใช้ SanAm จี ที สอง จี ที สอง อ่ะในการอัดเสียงเนี่ยลองฟังพี่เสกเขาอธิบายดูฮะ
อ่า ครับอธิบายครับ
ส่วนใหญ่จะใช้ SanAm นะครับ เพราะว่า
ใช่ครับ
มันปรับง่ายดีแล้วก็ SanAm นี่มันจะมี select ที่ หลาย channel อะหลาย channel แล้วก็ทำให้เสียงมันรู้สึกว่า
อืม
เข้าไม้เข้ามือดี เพราะฉะนั้นต้องต้องเอาหูเนี่ยเป็นหลัก เอาหูเป็นหลักว่าชอบไหน แต่ว่าที่ผ่านมาก็ใช้ SanAm อยู่ตลอดนะครับ ก็ลองไปทดลองใช้กันดู
ครับ
ได้คำตอบมาแล้วนะฮะ <laughs> ส่วน เจ เอ็ม พี วัน ก็คือ พี่เสกว่าเอาไว้คอนเสิร์ตอย่างเดียว
เอาไปเล่นคอนเสิร์ต อืม
เออ
ครับ เพราะว่ามันง่ายกับการ
ใช่
ใช้งานส่วนห้องอัดก็คือใช้ SanAm นะฮะแต่ก็ไม่ได้ตายตัวเท่าไหร่บาง
โอเค
บางเพลงก็อาจจะใช้ เจ เอ็ม พี วัน แล้วแต่แล้วแต่เพลงนะฮะ
อย่างอย่างก้าวไกล
พี่พี่เคยไปเล่นต่างประเทศนี่พี่ก็ใช้ SanAm นะ
ฮะ
SanAm แล้วก็ใช้กับ Equalizer
อ่า
อ๋ออ๋อ
เออเออสองตัว
จี อีสอง จี อี สอง ตัวขาวๆฮะของเรา
เออแล้วใช้ ใช้ flat หมด แล้วก็ Equalizer นี่ก็จะ ช่วยเสียงดังเบา
ฮะ
อืม
อันนี้ถ้าถ้าขี้เกียจแบกไอ้ เจ เอ็ม พี วัน ไป
ได้คำตอบแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกคน
<laughs> เถียงกันใหญ่เลยโอเค
เดี๋ยวมีคำถามอะไรแล้วเขามาถามอีกที เดี๋ยวผมจะมาถามพี่เสกอีกทีนะฮะ
ครับครับ
โอเค
โอเคครับ